สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับกับผมทิดเกียรตินะครับ จากช่องอีสานบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ครับ ก็เป็น อี พี สามนะครับสำหรับการขุดคลองไส้ไก่นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมติพาพี่พน้อง มาปูผ้าพลาสติกนะครับ หลังจากเฮานะครับ ขุดคลองไส้ไก่เรียบร้อยแล้ว ต่อจากคลิป อี พี สองนะครับคลิปที่สองนะครับที่ผมบอกว่านะครับ เคล็ดลับการปูผ้าพลาสติกนะครับก็คือนะครับ ผมจะปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำลงไปในบ่อก่อนนะครับ ปล่อยน้ำลงไปในบ่อนะครับ เพื่อนะครับหนึ่งให้ดินนะครับ ได้ดูดซับน้ำนะครับ ให้ดินได้ดูดซับน้ำนะครับบ่ให้เกิด ความร้อนนะครับ เพื่อที่เราจะลงปูผ้าพลาสติกนะครับ ดินจะได้อ่อนนะครับบ่แข็ง เพื่อป้องกันเวลาเฮานะครับเหยียบพลาสติกนะครับเหยียบพลาสติกไปนะครับเสียให้นะครับผ้าพลาสติกนะครับพลาสติกของเฮาขาดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเนื่องจากต้องมาเจอกับ ก้อนดินที่มันแข็งนะครับ ถ้าเฮาเปิดน้ำใส่นะครับ เปิดน้ำใส่ดินเขาก็จะได้อ่อนตัวนะครับ เวลาเฮาเหยียบนะครับกระแตกนะครับบ่เป็น อ่า ผ้าพลาสติกเฮานะครับพลาสติกเฮาจะบ่ได้รั่วนะครับ นี่ผมจะเปิดน้ำใส่ก่อนเปิดให้ทั่วเลยครับพี่น้องครับ เปิดให้ทั่วไปเลย เปิดไว้จัก มือหนึ่งคืนหนึ่งนะครับ น้ำลดแล้วนะครับ หลังจากน้ำลดนะครับ ดินอ่อนๆนะครับ เฮาคอยนำผ้าพลาสติกลงมาปูนะครับ มาปู นี่กับผมก็กำลังนะครับ จะเปิดนะครับทิ้งไว้จะคืนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับ ช่วงที่เฮาปูผ้าพลาสติกนะครับ พี่น้องครับ มาติดตามไปเมืองน้ำกัน ครับพี่น้องครับ หลังจากผมซื้อพลาสติกมาแล้วนะครับผ้าพลาสติกมาแล้ว ซึ่งความกว้างนะครับสี่เมตร ความยาวผมซื้อมาสิบหกเมตร สำหรับคลองไส้ไก่คลองนี้ที่ผมขุดนะครับ รวมทั้งเบิดนะครับสามสิบ สามสิบเมตร สามสิบเมตร ไปถึงพุ่นนะครับ ไปถึงสุดคลอง สามสิบเมตร ทีนี้ผมซื้อผ้าพลาสติกมาสิบหกเมตรกว้างสี่เมตร ผมก็จะแบ่งครึ่งนะครับ ให้มันได้สองช่วง ผมก็เลยนะครับจำเป็นต้องมากั้นกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ มาขุดเป็นร่องกลางอีกทีหนึ่งเฮ็ดให้เป็นสองบอนะครับสองบอยาวนะครับ ส่วนตรงกลางนี่ก็จะฝังท่อ ระบายน้ำเช่นเดิมนะครับ เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดใหญ่ ซึ่งผมซื้อมานะครับเรือใส่นะครับก็เอามาทำเป็น บ่อระบายนะครับ เวลาน้ำล้นนะครับ นี่ครับผ้าพลาสติก ตารางเมตรละห้าสิบบาท ซื้อมาทั้งหมดสิบหกเมตรกว้างสี่เมตรแบ่งเครื่องได้นะครับความยาวก็จะได้ สามสิบเมตรพอดี เดี๋ยวผมจะทำการ ปูผ้าพลาสติก และ แบ่งเครื่องก่อนนะครับแล้วก็จะปูผ้าพลาสติก ครับพี่น้องหลังจากผมได้ปู ผ้าพลาสติกแล้วนะครับเพื่อรองนะครับก้นก้นคลองก้นบ่อ ผมก็จะเริ่มปล่อยน้ำนะครับเริ่มปล่อยน้ำลงมา ซึ่งขอบบ่อผมก็จะหานะครับก้อนหินก้อนดินมาทับไว้พางก่อนนะครับพักไว้ก่อนทับไว้ก่อน เมื่อเขาปล่อยน้ำเต็มหรือว่า น้ำอยู่ตัวแล้วนะครับเขาก็มายืดหยุ่นขอบบ่อแล้วก็ทำการเอาดินปกทั้งข้าง ตัวแนะนำนะครับดินปกทั้งข้างนี่ต้อง อยากให้ดีต้องให้เป็นดินที่ชุบน้ำนะครับ หดน้ำให้เปียกนะครับเพื่อจะปกมันจะได้แน่นหนานะครับ สำหรับปกขอบบอ ปกขอบพลาสติก ตอนนี้ก็กำลังปล่อยน้ำออกมา คิดว่ามืออื่นคือจะนำลูกปลามาปล่อยได้นะครับเดี๋ยวจะหาพวกแหนพวก ผักตบชวาผักจอก มาไว้เป็นที่อาศัยลมเงาให้ปลา เพราะว่าแดดช่วงนี้นะครับหน้าแล้ง ปลาจะนอกความร้อนตายถ้าบ่มีลมเงา ก็ ก็อาศัยผักตบชวาล่ะครับหรือว่าจอก นะครับจอกหรือว่าแหนให้มีอันใดนะครับ ส่วนอีกเครื่องเครื่องหนึ่งทั้งนี้ก็ต้องรออีกก่อนนะครับรอให้เป็นพักๆก่อนนะครับช่วงนี้ ปล่อยรอปล่อยน้ำตัวนี้ให้เต็มซะก่อน ลองมึงก่อน จะเป็นลักษณะใดนะครับ อัปเดตนะครับพี่น้องครับขุดคลองไส้ไก่ ความกว้าง แปดสิบเซนติเมตรปากบ่อ สองเมตรนะครับปากบ่อ ก็คือผ้าพลาสติกนี่ ความกว้างนะครับรวมทั้งเบิดสองเมตร ก็ยืดยืนลงมาได้ขนาดปกขอบบอได้พอดีนะครับแบ่งครึ่ง เมตรละห้าสิบบาทครับเมตรละห้าสิบบาท ประทานโทษครับรุ่นนี้เมตรละหกสิบบาทนะครับเป็นรุ่นหนาพิเศษ ความกว้างสี่เมตรครับผมแบ่งครึ่ง ครับแบ่งครึ่งออกมาเพื่อให้มันได้สองช่วงสองบอนะครับนี่กำลังปล่อยน้ำอยู่ เดี๋ยวอัปเดตตอนต่อไปครับพี่น้องครับ จะหาลูกปลามาลงนะครับคิดว่าจะเป็นน่าจะเป็นปลาดุกนะครับ เลี้ยงง่ายโตไวนะครับสามเดือนก็ สามารถนำขึ้นมาเป็น อาหาร ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ อี พี ต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้กับผมทิดเกียรติจากช่องอีสานบ้านเฮา สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ